ชุดน้ำ Corsair รุ่นใหม่ที่ชื่อเหมือนปลากระป๋อง Nautilus สามหกศูนย์ RS LCD ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลยที่อยู่ในเคสตัวนี้นะครับ เป็นเคสรุ่นใหม่ด้วย แต่เดี๋ยวเราจะไปเล่าเรื่องเคสกันอีกคลิปหนึ่งชุดน้ำติดตั้งเข้าไปเรียบร้อย มีจอตรงนี้ สายยางอยู่ตรงนี้ สามหกศูนย์ อยู่ตรงนี้ ราคาดีมากๆ ถ้าเทียบกับความเป็นแบรนด์ Corsair rate ประมาณ สี่ห้าพัน เนี่ยมีหลายรุ่นให้เลือกบ้างในตลาด แต่ของ Corsair เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน LCD ตัวเนี้ยผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วว่าเป็นหนึ่งในยี่ห้อที่ทำหน้าจอน้ำปิดน้ำเปิดเนี่ยได้สวยได้คมสุดๆเลย ตัวหน้าจอเนี่ยจะมีความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็เป็นจอกลม สามสิบ เอฟ พี เอส ส่วนตัวพัดลมเนี่ยสามตัวเนี่ยเป็น อาร์ เอส หนึ่งสองศูนย์ ด้วยรอบพัดลม สองพันหนึ่งร้อย บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ สายยางที่เห็นก็คือ standard เลยโดยส่วนใหญ่แต่ไซส์นี้ก็คือยาวที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิล ส่วนหม้อน้ำก็จะหนา ยี่สิบเจ็ด มิล แทบจะเป็นสเปค standard ของระบบปิด สาม ตอนในยุคยุคนี้เลย และมาพร้อมกับประกัน ห้า ปีสำหรับราคา สี่พันเก้าร้อย แล้วประกัน ห้า ปี ผมรู้สึกว่าคุ้มตรงจุดนี้ ไปที่ข้อดีก่อนเลย ไม่แพง สี่พันเก้าร้อย ประกันนาน ห้า ปี และมีหน้าจอและจอสวย ตรงนี้เนี่ยที่เป็นข้อดีเนี่ยสำหรับหลาย ๆ คนที่เอาไปใช้กับ ซี พี ยู หลาย ๆ รุ่นได้ Ryzen ห้า หรือ Core Ultra ห้า ขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าเอาอยู่เลย และข้อดีหลาย ๆ ข้อที่พูดถึงตรงเมื่อกี้เนี่ยมันมาพร้อมกับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เรียกว่าระดับโลกเลยก็คือแบรนด์ Corsair นั่นเอง หลาย ๆ คนที่ชอบแบรนด์ Corsair อยู่แล้ว อยากได้ชุดน้ำมีจออย่างเงี้ยผมว่าอันนี้เป็น choice หนึ่งที่ดีมาก ๆ เพราะมันราคาไม่สูงเลย และรองรับครบถ้วนครับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Intel จะไม่ได้ก็น่าจะมีแค่ Threadripper ผมขอไปที่ข้อเสียเลยสำหรับผมมองว่าข้อเสียหลังจากการได้ประกอบนะครับน่าจะเป็นในส่วนของตำแหน่งสาย ยู เอส บี ที่อยู่ข้างๆจอตรงนี้สำหรับรุ่นนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ถอด ยู เอส บี ได้ มันก็จะมีความเป็นแบบหัวข้อต่อแข็งๆที่คาอยู่ตรงหน้าจอนิดนึงตรงนี้ แล้วมันก็ทำให้ option ในการหมุนเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับอาจจะเป็นข้อเสียในแง่ของการติดตั้ง อีกข้อหนึ่งเลยเพิ่มเติมคือ ถ้าสำหรับคนที่คาดหวังจะมีพัดลมที่เป็น อาร์ จี บี เนี่ยมาพร้อมกับรุ่นนี้ที่เป็น อาร์ เอส เนี่ยก็จะไม่มีพัดลมที่เป็น อาร์ จี บี มา ถ้าต้องการพัดลม อาร์ จี บี ก็อาจจะต้องเป็นรุ่นอื่น หรือต้องซื้อพัดลมตัวอื่นมาใส่เพิ่มเพื่อให้พัดลมมันมีไฟ อีกเรื่องนึงเลยคือพัดลมเนี่ยที่มาเป็น อาร์ เอส นะครับพัดลมเป็น Daisy Chain ก็จริงแต่เป็น Daisy Chain ที่จะมีสายพัดลมมาหนึ่งเส้นที่เป็นตัวผู้ตัวเมีย ซึ่งจะต้องต่อเรียงกันก่อน อาจจะทำให้การเก็บสายมันดูแบบวุ่นวายขึ้นนิดหน่อย ถ้าเทียบกับหลาย ๆ ตัวในตลาดตอนนี้ที่พัดลมเนี่ยจะตัวติดกันมาเลยด้วยระบบแม่เหล็กหรือว่าล็อกเกี่ยวเนี่ยอาจจะทำให้ตรงนั้นเป็นข้อเสียของชุดน้ำปิดตัวนี้ได้นะครับแต่โดยรวมๆแล้วจากราคาสเปคที่ว่ามา ผมเชื่อว่ามันกลบข้อเสียตรงนั้นได้เยอะพอสมควร สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ และได้แบรนด์ Corsair เนี่ยคุ้มมากๆ และถ้าถามว่าเหมาะกับใคร ผมคิดว่าเหมาะกับทุกเครื่องเลยที่ใส่หม้อน้ำสามหกศูนย์ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเคสตัวนี้เองหรือรุ่นอื่นๆ แล้วคนที่รักแบรนด์นี้อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะใช้สินค้าจากแบรนด์นี้อยู่แล้ว เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีในการที่จะเลือกระบบปิดที่มีจอมาใช้งาน มีวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองทักเข้ามาสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ที่จะประกอบกับเคสที่มีอยู่แล้ว หรือว่าจัดใหม่ทั้งเครื่องเลย แล้วแบบสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ inbox inbox ก็กดข้างล่างนั่นแหละครับก็จะเป็นเหมือนเดิมผมเองเข้าไปให้ข้อมูลไปตอบทุกคนด้วยตัวเองเช่นเคย